สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง View Zone ก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาค้นหาหนังสือที่เรามีกันตั้งแต่สมัยม หนึ่ง นะคะ เราจะมีหนังสือกันกี่เล่ม มีวิชาอะไรบ้าง และมีเยอะแค่ไหน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ย ไปหาหนังสือกันเลย ค่ะ ก็สำหรับที่แรกที่เราจะไปหานะคะ ก็คือเก๊ะ นี่ค่ะ ย้ายอนุญาตแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ เก๊ะของเราก็จะประมาณนี้ค่ะ เปิดออกมาก็จะเจอสมุด ของโรงเรียนเก่านะคะ ก็สมุดอีกแล้ว นี่นะคะ กองทัพหนังสือของเราที่เราสะสมไว้ นานนับหลายปีมีเยอะมาก ดูสิ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับกันเลยนะคะว่ามีกี่เล่ม เล่มที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นวิชา ภาษาไทยมีชื่อว่าวิวิธภาษา อันนี้ตั้งแต่มสามนะคะ พอดีว่าไม่ได้เรียงชั้นไว้ก็เลย สุ่มๆเอา อืม เรียนเรื่องนี้ก็มีเยอะมากเลยนะคะ จำเนื้อหาไม่ได้แล้วว่ามีอะไรบ้าง แล้วถ้าเพื่อนๆถามว่าเคยหยิบออกมาใช้บ้างไหม ไม่เคยหยิบออกมาเลย <laughs> ตั้งแต่เรียนจบไปนะคะ คืนอาจารย์มาแล้ว แล้วก็มาเล่มที่สองนะคะ ก็ วิวิธภาษาภาษาไทยเหมือนกันค่ะ แต่อันนี้จะเป็นของตอนมสองนะคะ เนื้อหาแน่นเหมือนกันค่ะ ลืมแล้วเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ และนี่ก็จะเป็นกองทัพหนังสือของเรา <laughs> มันเยอะมาก หนังสือที่นับได้ตอนนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เล่มค่ะ เยอะมาก ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอของหนูคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ